สมชายอยู่ที่ด้านหลังสต็อก เอ็น เจ ฟิตเนส สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้วันที่ สอง เดือนเมษายนนะครับ ก็อยู่ด้านหลังสต็อกที่ เราได้จำหน่ายก่อนหน้าแล้วนะครับ อันนี้ระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ ก็ให้แสดงถึงว่าสินค้าเรามี ตัวใหม่ทุกตัวนะครับ ก็สินค้าเราขายจริงส่งจริงนะครับ ก็ เยอะมากนะครับ เยอะมากในส่วนของแพ็กเกจกล่องที่เราเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะกระจายออกนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังไม่หมดเดี๋ยวทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เครื่องออกกำลังกายเนี่ยนะครับ ฝากร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เรามีสินค้าใหม่ เรามีตัวใหม่ นะครับ ทุกเครื่องนะครับ แกะกล่องไปส่งถึงบ้านนะครับ โอเคครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบริการหลังการขาย นะครับ เราก็เหมือนเสาหลักให้แก่ท่าน เรามีโชว์รูมจริงที่ปักหลักอยู่ที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกก่อนตัดสินใจซื้อ ให้มาชมก่อนตัดสินใจซื้อ หรือให้ข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ เรามีข้อมูลทุกคำตอบให้แก่ท่าน